พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ หลักเกณฑ์ในการพิจารณาคำร้องขอปล่อยชั่วคราว การวินิจฉัยสั่งคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ศาลจะพิจารณาดังนี้ครับ หนึ่ง ความหนักเบาแห่งข้อหา สอง พยานหลักฐานที่นำสืบมาแล้วมีเพียงใด สาม พฤติการต่างๆแห่งคดีเป็นอย่างไร สี่ ความน่าเชื่อถือของผู้ร้องขอประกันและหลักประกันมีเพียงใด ห้า ผู้ต้องหาหรือจำเลยน่าจะหลบหนีหรือไม่ หก ภยันตรายหรือความเสียหายที่เกิดจากการปล่อยชั่วคราวมีหรือไม่เพียงใด เจ็ด ในกรณีที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยต้องขังตามหมายศาล ถ้ามีคำคัดค้านของพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการ หรือโจทก์แล้วแต่กรณี ศาลพึงรับประกอบการวินิจฉัยได้ และในคดีที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน สิบ ปี ศาลจะต้องถามพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการ หรือโจทก์ว่าจะคัดค้านประกันใดหรือไม่ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลฟ์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ